สำหรับวันนี้ก็จะขอ,อนำเรื่องอภิสูตสองตาหายสาวยกันเมื่อเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นการศึกษาความจริงและสูตรตอนไดท,าย,ทายนี้ผมถือเป็นการศึกษาไปสำคัญเรื่องนี้ก็มีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมืม่อท,ท,ทรงเสด็จประทับยับยัง้งสมราณิธิยาบทรายกฏว่า อยู่ในพระเชตวันมาหาวิหารในตอนนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมานทรงปราบภิสุสองสหายและจึงได้ทรงตัดปรมเทศนาวา่พาพระหุมปิเจสหตังทาสมาโนเป็นตน้นความพิสันดาในเรื่องนี้มีอยู่ว่ามีกุลบุตรสองคนเป็นชาวเมืองสาวัตถี แล้วก็เป็นเพื่อนกันวันหนึ่งได้ไปฟังธรรมเีศสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าฟังแล้วเกิดความเลื่อมใสใครจะบวชจึงได้พากันละกามทั้งหลายหมายความละการครองเรือนลามเมียบวชเอางี้ดีกว่าภาษาบาลีทั้งหมดละกามทั้งหลาย แปลว่าลาเมียบทละรูปรูปเสียงกิ่นรสสัมผัสได้รมเช่เนื่องในกาม,มารมตั้งใจถวายชีวิตในพระพุทธศาสนาอย่างนี้คเครียกอุรังทัตวาถวายอกแก่พระศาสนาคือยอมตายในพระศาสนาความจริงพระสองรูปนี้ถ้าจะดูกันไป ก็คคล้ายกับพระว่าเราในปีนี้คือปี2,520มีพระตั้งใจบวชในประเทศยอมกายถวายชีวิตในพระพุทธศาสนามากผมปลื้มใจเพราะว่าท่านหลายมีความเข้าใจในศาสนาพระองค์สมเด็จพระจอมไตรถึงกระละผลประโยชน์ที่พึงได้เพิ่เท่าลาบทั้งยศและจนเสริมสุขอันเป็นโลก,กีวิสัย ที่ว่าท่านนันหลายมีทุนใหญ่ในการอุปสมบทบรรพชาผลที่เพงได้ครางหน้าถ้าอารมณ์กรรมที่เป็นอกุศลไม่เข้ามาดโดนใจท่านนันหลายก็ผมคิดว่าคงจะเข้าใจในาศาสนาถึงที่สุดอันนี้อย่าพยากรณ์มากไปนะผมพูดแค่นี้เพราะนั้นว่าว่าท่านตั้งใจถวายชีวิตในในพระพุทธาศาสนาแล้ว ก็ขอบชบชแล้วอยู่ในสนักของอาจารย์รขบหบ้ารรษาคือในระหว่างยังไม่ครบ,บาผ้ารรษานี่เขาเรียกยังไม่เรียกว่านิสนิสัยมุตตะยังต้องอยู่ในการอบรมเราพาจะพาปอ,อุปชาอยู่อุปชาในสมัยนั้นถ้าปฏิบัติตนแบบนี้เมื่อบทคุณรบุดคุณพิดาแล้วก็ตั้งใจอบรมสั่งสอนไม่ใช่อุปชาเต,ต่า สมัยนี้เป็นอุปชาเต่าสมดบวชให้แล้วกนแล้วกันไปจะไปอยู่ไหนก็ช่างจะมีความประพฤติเป็นยังไงก็ช่างเอาอย่างดีว,ว่าปีหนึ่งเขาได้บวชมากเป็นสําคัญนี่ไม่ใช่นินทาเนะื้อกรับเรื่องมันจริงแต่สมัยนั้นพระที่บวชจริงอยู่ในเกลยยังไม่พ้นห้าบรรษาต้องอยู่ในสำนักขอ้าอุปชา อุปเลยว่าอยู่ต่างออกไปอุปชาต้องตามสั่งสอนอยู่เสมอเมื่อคร,บบรับห้ารรษาแล้วเขาเรียกว่านิสัยมุตกะนิสัยมุตะกะนี่ก็พ้นเขตที่ต้องอุปชาจะต้องควบคุมแต่ว่าทัานนี้ต้องมีความรู้ดีมีความประพฤติดีเมื่อท่านนา่าสองนี้บวชครบห้าปีแล้วยิงเข้าไปเป้าออค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทูลทถามถึงธุระในพระศาสนา ได้ฟังวิปัสนาธุระและคันธาธุระที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงให้ปรากฏโดยพิสดารในจำนวนพระภิกษ์สองรูปนั้นรูปหนึ่งกราบทูลก่อนว่าพันเตพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระผู้ที่เจ้าค่าข้าพระองค์บวชตอนนี้ไม่แก่จะแล้ว ถ้าอย้กเรียนคันธาธุระคือเรียนศึกษาวิชาความรู้ในพระไตรปิฎกและทำภาระก,กีกอื่นมากเห็นจะไปไม่ไหวชีวิตจะไปไม่รอดขอเรียนมิปัสนาธุระเพื่อหวังมรรคผลต่อไปองคสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาก็ทรงอนุมัตินี่เราทูลขอสมเด็จพระผู้ทมีพระภาตรัสมิปัสนาธุระ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงสอนนิพัสนาธุระตั้งแต่ต้นจนถึงอรหัตผลเมื่อท่านรับคําสอนเพียงครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายนำมาคําสอนนั้นไปภาพเพียนพยายามอยู่ในป่าจนกระทั่งบรรลุอรหัตผลร้อมไปด้วยปริสัมมิทายานนี่สมัยก่อนเขาศึกษากันแบบนี้นะ ฟังคำสอนกันเพียงครั้งเดียวจำจำแล้วก็นำไปประพฤติธปฏิบัติหาทางตตดกินเลตให้เป็นสมุทเฉตประหารในที่สุดถ้าก็เป็นอราหารันพร้อมไม่ได้ปฏิสัมพิทาญาณฝ่ายเบสุอีกองหนึ่งคิดว่าเราจะบำเพ็ญคันถาธุระคือจะศึกษาพุทธพจน์บทสมบาลลีให้ครบถ้วน ยังงในเรียนพุทธพจน์คือพระไตรปิฎกโดยลําดับเรียนจบพระไตรปิฎกแล้วก็กล่าวสรพัญญะในสถานที่ที่ตนไปแล้วไอสรพัญญะเนี่ยว่าภาษาตามธรรมดาธรรมดาก็คือไปที่ไหนก็ตามกล่าวธรรมะตามที่ศึกษามาแลจากบาลีให้จากตำรา แล้วเที่ยวสอนบรรดาภิกษุทั้งหลายห้าร้อยลูกได้เป็นคณาจาย์ใหญ่สิบ่ายคณะคือกลุ่มที่เป็นลูกศิษย์ของท่านมีประมาณห้าร้อยลูกแบ่งเป็นพักพวกก็เป็นคณะได้สิบแปดคณะก็พระอยู่กันเป็นกลุ่มกลุ่มที่ปลกลุ่มนี้มีประมาณห้าร้อยรูปด้วยกันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น สำหรับพิสุอีโอหนึ่งบรรดาพิสุทั้งหลายทั้งล่าวอย่างานี้นะนอกจากพิสุที่เป็นคันถาธุระแล้วก็มีพู้พิสุอีอกพวกหนึ่งชายอีกพวกหนึ่งเมื่อเรียนกรรมฐานมาบทในสำนักพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเรียนในกรรมฐานในสำนักของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จ ก็ไปสู่ที่อยู่ของพระเถระผู้เป็นฝ่ายวิปัสนาธุระนี่ไม่ได้หมายถึงว่าพิสูจห้าร้อยรูปพวกนั้นนะเป็นพระอีกพวกหนึ่งพระห้าร้อยรูปในบทเพื่อศึกษาพระปริยัติเรียนให้จบต่างกัมพียแล้วไปเที่ยวเบ่งกับชาวบ้านว่าฉันจบชั้นนั้นฉันจบชั้นนี้แล้วมีพิสูจีกพวกหนึ่งเรียนกรรมฐานโอมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็ไปสู่สำนักของพระอาจารย์ผู้วิปัสสนาธุระไปถึงลแล้วแลยคุณท่านรูปนั้นในฐานะที่เป็นอรหันตปฏิสัมภิทายานท่านก็ให้อวาตของท่านตามที่ท่านได้บรรลุมาแล้วภายในไม่ช้าบรรดาพระบิสุทันหลายเหล่านั้นก็ได้บรรลุอลาหารหันตหมดต่อมาเมื่อเวลาออกพรรษา ยินีพาการน้ำสการปาเทระได้กล่าเป็นว่าท่านผู้จเจริญครับเรือผมทั้งหมดนี้ใครจะเฝ้าองค์สมเด็จพระสมมาสมพัพทตเจ้าระเทระจะนีกล่าวว่าไปเถิดท่านผู้มีอายุเมื่อไปแล้วถวายบังคมพระศาสนาสมเด็จพระบพิตรแก้วแล้วจงไปน้ัสการขาสีติมหาสาวกคือสาวกผู้ใหญ่แปดสิบรูป สาวกนี่พระพุทธเจ้าแบ่งเป็นหลายชั้นเครือหนึ่งอักษาวกเบื้องขวาได้กับภาษาริบุตรสองอักษาวกเบื้องซ้ายได้กับพระโมกขลาอาคาบแล้วคุณเลิดคือเป็นสาวกคุณเลิดกว่กวาสาวกอื่นทั้งหมดสำหรับอสีติมหา,า,าสาวกอันนี้ท่านเรียกว่ามหาสาวกคือภาษาวกผู้ใหญ่มีอยู่แปดสิบรู นอกจากนั้นก็เป็นพวกเอตตะคะเป็นพู้เลิดด้านนั้นด้านนี้แล้วก็มีปกติสาวกเป็นอันว่าทั้งหมดก็เป็นพระอรหันต์เหมือนกันแต่ความรู้ความสามารถพิเศษต่างกันถ้าบอกว่านมัสการพระมหาเทระแปดสิบรูปตามคําของเรานะแล้วก็จมบอกกับพระเทระผู้เป็นสหายของเราด้วยว่าท่านอาจารย์ของกระผมฝาก การนมสรัสการใต้เท้ามาด้วยเมื่อสั่งการแล้วก็ส่งไปคืออนุญาตให้ไปบรรดาวิสุทธิหลายลันเหล่านั้นไปสู่วิหารถวายบังคมอมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าแล้วก็นมาสการพระสีติมหาสาวกแล้วก็ไปสู่สำนักพระคันธิกะเทระคือพระคันธิกะท่าน,นท่านธุระนั่นแหละชื่อท่านไม่ได้ชื่ออะไรก็นไปเลย ท่านเป็นฝ่ายคันธาธุระพระบาลีที่เรียกว่าพระคันธิกาเทระนึกจะเรียนเียทราบว่าท่านกรับท่าอาจารย์ของพวกกับผมฝากมานมตการใต้เท้ากรับนี่พระเทระผู้คันธิกาคันธาเทระองค์นี้จึงถามว่าอาจารย์ของเธอเป็นใคร พิสุทั้นหลายเหล่านั้นก็กราบเปลี่ยนว่าอาจารย์ของขาผมก็คือพิสุผู้เป็นสหายของใต้เท้าที่บวชร้องกันครับเมื่อพระเทระไฝปปสนาธุระส่งข่าวมาเยี่ยมอยู่เรื่อยๆหมายความโรคศริษย์ของท่านที่เป็นพระรหัน์มาเป้าของพุทธเจ้าทุก่นก็ส่งข่าวมานมัเสกการตอนนี้พิสุที่เป็นคันธาธุระชักจะทนไม่ไหว นี่เสียกระดาษคันธาธุระนี่เสียกระดาษไม่มีอะไรดีถือตอนเทอตัวตัวเป็นสำคัญอดทนอยู่ได้สิ่งการเล็กน้อยต่อมาชักทนไม่ไหวมาดูต่อไปไ,ได้เมื่อพวกคันอาคันตุกะพิข,ข,ขุมาเรียนบอกว่าอ,อาจารย์ของผมฝากมาธรัมสการใต้เท้า,ย,ทายังได้ถามว่าอาจารย์ของพวกท่าน,นเป็นใคร ไม,ม่สุดนั้นหลายเหล่านั้นกราบเรียนว่าเป็นพระอาจารย์ผู้เป็นสหายของใต้ท้าบทพร้อมกันตอนนี้ความมณนะความถือตัวก็เกิดขึ้นใจเลวท่านยิงกล่าวว่าที่ท่านอยู่กาจารย์ของท่านนะเรียนอะไรกันมาบ้างท่านไม่เรียนเพื่อสุดพระวิน,นัยในก่อพระวิธรรมหรือว่าจบกตวิดกหรือว่าจบอย่างใดอย่างหนึ่งบ้างหรือเปล่า บรรดาพิสุทั้งหลายเหล่านั้นท่านเป็นอาราหันต์พอพิสุพูดเสือกันดาษคันาธารุระถามอย่างนั้นเพียงคนหนึ่งแล้วผ้าคันาธารุระนั่นก็คิดว่านี่จะหายพวกเราเมื่อบทไม่เคยเรียนหนังสือหนังหาตำรับตำรายก็ไม่เคยดูไม่รู้จักแม้แต่คาถาประกอบปีสงบ์หมด หรือพระสกุลเข้าป่าตั้งแต่บทแล้วยังสามารถมีลูกศิษย์ทุกหามากมายขนาดนี้ในการที่เธอมาหาเราเราจะถามปัญหาดูนี่สันดานข้อมน่ากิเลสมันเป็นอย่างนี้ต้องถือว่าเป็นสันดานเรียนแต่ตำราแต่จิตใจมมนสะอาดความทรงกระอกของจิตความถือเธอตัวเธอตนเกิดขึ้น เห็นเพื่อนมีรู้สิตมากแต่ความจริงท่านมีรู้สิตมากแต่ก็คิดว่าไม่มีใครเลิศกว่าท่านความจริงใิสัยองค์นีค้คล้ายๆพระเทวทัตแล้วผมจะนําเรื่องพระเทวทัตมันเล่าให้ฟังใน,นอย่างย่อๆซึ่งกล่าวว่าในการต่อมาพระเทระฝ่ายวิปัสนาธุระได้เข้ามาเป้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เ็บบาจีวรไว้ในสำนักของพระอาจารย์ผู้สหายกันนี่ก็เลยไปนมัสการพระพุทธศัตว์พระพุทธเจ้าและก็ไหว้พระสีติมหาสาวกทั้งแปดสิบลูกาสาวกผู้ใหญ่สำหรับพระคันธทุระนั้นเมื่อไหว้แล้วก็กลับมาสู่สำนาสาักของพระผู้มีพิสุสงฆ์ที่เป็นตายคือพระอาจารย์คาานันธทุระ หลับดำดำดับนั้นพระอาจารย์คันธาธุระนั้นให้พิสุทธิ์นังหลายป็นลูกน้องเขาตนทำวัดแกท่านแล้วถืออาสนะมีขนาดเท่ากันถือว่าเพื่อนกันนี่แกจะเบ่งกับฉันไอ้ขว่นนั่งเท่ากันนะจใจไม่เท่าคิดว่าตัวเด่นกว่าเพราะว่าเพื่อนไม่เคยเรียนอะไรมาตัวเรียนแล้วเมื่อนั่งแล้วก็ตั้งใจจะถามปัญหาพระอรหันต์ ท่านกล่าวว่าในขณะนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมานทรงทราบว่าพระคันธาธุระพิโครูปนี้จะเบียดเบียนบทของเราผู้มีรูปเห็นปานนี้คือมาคำมรรูปหมายความผู้ทรงคุณสมบัติสูงถึงปานนี้แล้วถ้าเธอเบียดเบียนแล้วเธอจะตกน,นรกนาเวจีมาหานรก อาศัยความที่พระองค์ทรงเอ็นดูเธอเกรงว่าเธอจะลงนรกจึงได้ทำะหนึ่งว่าสเสด็จเที่ยวจาริกไปในวิหารขั้นสเสด็จถึงสถานที่เธอทั้งสองนั่งแล้วประทับนั่งเหนืออัสนะที่เธอจัดไว้ตามรมบาลีทกล่าว่าพระจะอยู่ที่ไหนก็าตามจะต้องจัดสถานที่พิเศษไปที่หนึ่งเพื่อเป็นที่ประทับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เสเร็จเปะสัมมาสัมพุทธเจา้นาประทับนั่งเหนืออัสนะที่พระคันธทุระจัดมัทถวแล้วเวลาเมื่อประทับนั่งเสร็จจึ่งในตัดถามปัญหาในปัญหาแรกที่พระธเจ้าถามก็คือปฐมฌานกับพระคันธทุระเมื่อพระคันธทุระถูกถามตอบไม่ได้่ันตัดถามปัญหาในรูป 2, 3, รูปสมาบัติคือฌานที่สองที่สามที่สี่และรูปสมาบัติคือ,อรูปฌานที่หนึ่งได้แก่เอากาสารนัญจาจัตนะที่สองได้แก่วิญญาณานัญจาจัตนะที่สามได้อากิจัญญาจตนะที่สี่ได้วเนสัญญานาสัญญาจตนะการถามของพระพุทธเจ้าถึงถามถึงอารมณ์ที่เข้าถึงไม่ได้ถามตามหลักวิชาให้อย่างนี้ผู้ปฏิบัติได้จึงจะตอบได้ เป็นนั้นว่าตั้งแต่ชาต่สองเป็นต้นไปพระคันธธุระตอบไม่ได้สักข้อเดียวสำหรับพระวิปัสนาธุระตอบได้ทูลถวายได้ทั้งหมดลำดับนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภ,ระภาคเจ้า <c oughs> ยิงงตัดถามปัญหาในบระโสดาปฏิมักกับเธอพระคันธธุระก็ตอบไม่ได้แต่ว่าท่านนิปัสนาทุระตอบได้ เมื่อตอบได้แล้วพระพุทธเจ้าก็าถามปัญหาสกิทาคานาคาราตผลภ้าวิปัสสนาธุระก็ตอบได้หมดถ้าคันธุระตอบอะไรไม่ได้เลยนี่ฟังดูให้ดีนะพวกเราก็เหมือนกันศึกษามาแล้วอย่าเอาตำราไปเที่ยวเบ่งกันดูความบริสุทธิ์ของจิตนี่ท่านวิปัสสนาธุระท่านไม่เคยอ่านตำรา แต่ได้ว่ามาเป็นอารหันต์แรงก็ตอบได้หมดเป็นสิ่งไม่เกิดมีสาก็เป็นผลที่เพิได้ทางจิตปัญญามไม่เกิดเอง <c oughs> ถ้าเราถือแต่ตำราเป็นสําคัญก็ทางลงนรกมันมากเพราะตนองตัวตนองตนกล่าวกันต่อไปว่าองค์สมเด็จพระทศพลทรงชมว่าดีละดีละแล้วก็ตัดถามปัญหาถึงในมรรคที่เหลือทั้งหลายโดยด,ดําดับ การคันธาธุระก็ไม่ได้ตอบไม่ได้ส่วนพระขีนนาศศพคือพระวิปัสมิปสนาธุระทูนตอบปัญหาได้ตอบได้ทั้งหมดเม้่ต่ถามมาเท่าไราตอบได้ทั้งหมดจําให้ดีนะว่าผลแห่งการปฏิบัตินีไมันเกิดปัญญาเพราะประสบการณ์มาเองพระศาสดาได้ให้สาธุการแก่พระขีขีนาศศพในฐานะทั้งสี่ บรรดาเทะบรรดาทั้งหมดก็ตั้งต้นตั้งแต่พุทธมเทวด,ดาถึงพุทธมโลกนาคเลยคุัมาฟังคําสาธุการขององค์สมเด็จตัส,สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ให้การสาธุการเหมือนกันสาธุในประวัติละทรงชมัเดี่อตอบได้ที่นี้มาผู้อันเตวาสิกัตธิวิหาเล็กผู้ง่ายๆคือรูปสิธิ์ของพระคันธทุระที่อยู่ในสำนักและนอกสำนัก ได้ฟังคําสาธูการนั้นแล้วจึงยกโทษองค์สมเด็จพระบพิตรแก้วนี่ท่านฟังแล้วก็ดูให้ดีนะแม้ได้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะพระทั้งหลายยังนินทาได้นี่พวกเราถ้าถูกพระด้วยกันนินทาถูกชาวบ,บ้านนินทาก็ตุองอย่าสนใจว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรดีกว่าเราทั้งหลายล้านเท่าพระองค์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังถูกพระนินทาแล้วขยกโทษ องสมเด็จพระสมมาพธสพุทธเจ้าว,ว่าพระส,สัสดาทรงทำกรรมอะไรนี่พระองค์ได้ประทานสาธุการแกร่พระมิปัสนาธุระผู้ไม่รู้อะไรในฐานะทั้งสี่เพื่อใจของพวกเราเป็นผู้ทรงจำพระปริยัติที่ทำไม่ได้ทั้งหมดทรงพระไตรปิฎกทั้งสามรายการ เป็นหัวหน้าพระภิกษุประมาณห้าร้อยพระองค์ไม่ได้ทรงชมเชยให้ความสุขให้ความเสริญเลยนี่ฟังพระนรกท่านท่านหาท่านพูดกันนินทาพระพุทธเจ้าความจริงนี่เมาอยู่ในกระดาษอย่างเดียวเมาในตรราลำดับนั้นองค์สมเด็จตัวสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงตรัธถามพิสุท์ทั้งหลายเวาัันว่าผู้เธอทั้งหลายก็ลาพูดเรื่องอะไรกัน เมื่อวิสุทธิทั้หลายเหล่านั้นกราบทูลในความนั้นในทรงทราบแล้วสมเด็จพระบริพยกแก้วจึงได้มีพระพุทธฎีการกัดว่าพิสุทธ์ทั้งหลายอาจารย์ของพวกเธอมีสภาพเหมือนกับบคุคคลผู้ราาักษางัวทั้งหลายโคทั้งหลายเพื่อค่าจ้างในาศาสนาของเราเท่านั้นส่วนบทของเราเช่นกับ เหมือนเปนมีสภาพเหมือนเจ้าของผู้บริโภคปัญจโคร,รถตามชอบใจหมายความนมของโคมีรถห้ายอย่างกินตามชอบใจพระที่เรียนแต่ตำรายอย่างเดียวทรงปินัทวดจดกเหมือนก็คนเฝ้าโคไม่ได้กินอะไรเลยดังนี้แล้วองค์สมเด็จพระบมทิแก้วจึงทรงจัดบาตรปรคาถาว่านารชนกลาวพระรพุทธคด คำว,ว่าพุทธพจน์คือบทพุทมบาลีที่พระพุทธเจ้าทรงสอนอันมีประโยชน์เกื้อคุณแม่มากแต่ถ้าว่าเป็นผู้มีความประมาทแล้วไม่ทําตามพุทธพจน์นั้นเขาย่อมไม่ได้เป็นผู้มีส่วนแห่งสามัญญผลคำว่าสามัญญผลก็คือผลคือคุณเครื่องความเป็นสมณนะ นี่หมายความเรียนรู้แล้วต้องปฏิบัติด้วยไม่ใช่ออดรู้อย่างนั้นอดรู้อย่างนี้แต่ตัวเลว่หนกล่าวต่อไปว่าเหมือนคนเลี้ยงโคนับโคทั้งหลายของชนเราอื่นคือคนเลี้ยงโคเขาจ้างให้เลี้ยงโคเชา้าก็มานับว่าโคมีกี่ตัวเย็นเวลาจะเข้าข้อก็ดูโคมีกี่ตัวมันครบหรือไม่ครบ,ครบย่อมเป็นผู้ไม่มีส่วนเห็นปัญญโคร,รถ เลี้ยงโครับจ้างเขาไม่ได้กินน้ำนมของโคนั่นเองหากว่านรชนกล่าวพุทธนตมีประโยชน์เกื้อกูลแม่น้อยแต่เป็นผู้มีปกติประพฤติธ,ธรรมสมควรแก่ร,รมแล้วเขาละจักราคะโทสะเลโมหะแล้วรู้ชอบมีจิตหลุดพ้นด้วยดีความหมดความยึดถือในโลกนี้ <c oughs> และในโลกหน้า เขาย่อมเป็นผู้มีส่วนในสามัญญผลคือความเป็นสมณะเพ้กล่าวตามดราบาลีว่าเมื่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนา,ศา,ศาตอนนี้จบคนแปลมากได้ไม่รู้อริยบุคคลมีประสดาบันเป็นตน้นดังนั้นว่าเทศนามีประโยชน์มากสำหรับเรื่องนี้เป็นคติเตือนใจ ว่าเราท่านนั้นหลายที่จะดีกันได้นี่ไม่ใช่ถือตำราเป็นสำคัญผมคิดว่าในสมัยหนึ่งในสำนักของเรานี่ก็มีมีพระที่ไม่รู้จักประมาณตัวและได้ว,ว่าคิดว่าตัวเองเป็นคนเลิศเบียดเบียนบคุคคลอื่นให้รับความลำบากถือเหตุแต่เพียงว่ามีตำหับตำราเป็นเครื่องดู เป็นผู้ควบคุมหลักสูตรคระประเภทนั้นก็เป็นประเภทกับท่านคันธาธุระนั่นเองเรียกว่าเป็นคนเลี้ยงงวแต่ไม่ได้กินน้ำนมของงวและว,ว่าสมัยนี้ก็คงจะหมดไปแล้วเป็นอนุนวาทานาหลายที่เบวเข้ามาในศาสนาขององค์สมเด็จพระบพิตแก้วจงอย่าเป็นผู้เมา ในวิชาความรู้ที่เราได้จากตำราเพราะว่าวิชาความรู้ที่เราได้จากตำรานี้มีประโยชน์น้อยหรือเกินถ้าเราไม่ประพฤติปฏิบัติเหมือนก็องค์สมเด็จพระสุนรสวัสดิโสภากทั้งกล่าวความจริงผลที่เราต้องการนั่นก็คือการประพฤติปฏิบัติให้เกิดผลความจริงการรู้แต่ตำรานี้ มันได้กับตัวผมเองสมัยนั้นผมเรียนนักธรรมและเรียนบริีเสร็จก็ออกมาเป็นนักเทศเทศสอนชาวบ้านตั้งแต่ทานศีลภาวนาเพราะรรมชาญทานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดเทศเรื่องประโสดาศิธาคานาคารหันผมว่ากล่อยยานิพันธ์เลย รู้สึกตัวว่าเป็นคนเก่งเป็นคนดีต่อมาภายหลังมาศึกษาทางด้านแบบของความประพฤติปฏิบัติรู้ตัวว่าบาทมชานมีองค์ห้าวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาเมื่อตาทุติยาชานมีองค์สองอือตัดมีตกวิจารใช้ได้เหมือนแต่ปีติสุขเอกคตาแต่ว่าเมื่อจิตเข้าถึงชานที่สองจริงๆไม่รู้ คิดว่าหลับไปคิดว่าเผลอไปนี่ในการเรียนแต่วิชาความรู้เข้าตำราเป็นพื้นฐานเอาไปคุยเอาไปสอนชาวบ้านเขาได้แต่ว่าความจริงจิตที่เข้าถึงจริงๆก็ไม่รู้ก็เช่นเดียวกับพระคันธาธุระฉะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายไม่เวลาที่เราบวชเข้ามาในศาสนาพระองค์สมเด็จพระจอมไตรจงถือการปฏิบัติเพื่อตัดไม่ให้บรรลุมรรคผลเป็นสําคัญ อย่าถือตำราจะยึดมั่นจึงเกินไปใหญ่สนองตัวดีไม่ดีจะตกอเวจีมหานรกอะไาสำหรับวันนี้หมดเวลาฉันแล้วขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ท่านหลายทุกท่านสวัสดี